สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Mookie Mukkarin ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้มุกกี้มาในคลิปใช้แล้วชอบในเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นเดือนมิถุนายนแล้วนะคะมุกกี้เนี่ยกลับไปเมืองไทยแล้วก็มีหลายอย่างที่แบบใช้แบบเพราะว่ามันเอาไปแค่อย่างละหนึ่งอะเนาะแบบ blush on อันเดียวอย่างเงี้ยใช้ไปเลยค่ะสองอาทิตย์แล้วก็แบบชอบจริงๆหรือไม่ชอบก็มาบอกกันในคลิปนี้นั่นเองนะคะสำหรับตัวแรกนะคะเป็นแป้งซึ่งก็พูดไปหลายครั้งแล้วนะคะเป็นแป้งรันของพี่ฉัตรนั่นเองนะคะซึ่งดูจากการใช้ก็เห็นเลยนะคะตอนนี้มุกกี้ไม่ได้ใช้รองพื้นเลยนะคะก็คือมุกกี้จะลง primer แล้วมุกกี้ก็จะใช้แป้งรันเนี่ยกดลงไปอย่างเงี้ยแค่เนี้ยค่ะทำให้หน้าเราเนี่ยคือมันเนียนแล้วก็ไม่ดูหนาไม่ดูโบะนะคะมุกกี้ค่อนข้างลงหนามากนะแต่มันก็ไม่เป็นคราบระหว่างวันพอมุกกี้กลับไปเมืองไทยแล้วก็เหงื่อออกตลอดเลยนะคะใช้ก็ไม่เป็นคราบระหว่างวันก็ชอบมากๆเลยนะคะต่อไปเป็นอายแชโดว์นะคะอันนี้เป็นของ Chanel นั่นค่ะ Les Faux Ombres นะคะทำไมพูดติดๆขัดๆนะเป็นสี สองเจ็ดสี่นั่นเองนะคะเป็นสีทองทองแบบนี้นะคะจะบอกว่า Chanel เนี่ย คุ้มนะอายแชโดว์อ่ะคือเป็นสีที่แบบสวยอ่ะ สังเกตที่ตาวันนี้นะคะก็จะเป็นสีทองทองนะคะเลิศมากเลยเพื่อนๆลองไปดูกันนะคะถ้าใครอยากจะมีอายแชโดว์ high end ดีๆสักหนึ่งไปเลือกสีที่ถูกใจเราซื้อตัวนี้เราใช้ไปเลยตลอด work มากนะคะ ต่อไปนะคะเป็นผลิตภัณฑ์คิ้วนะคะเป็นของ Heavy Rotation เองนะคะตัวนี้เนี่ยซื้อมานานมากแล้วคือเมื่อก่อนเป็นคนชอบเขียนคิ้วจัดเดี๋ยวนี้เริ่มกลับมาใช้เป็นฝุ่นคิ้วแล้วก็ลงอย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็เขียนหางคิ้วนิดหน่อยก็ถือว่าเลิศนะเป็น Heavy Rotation นะคะเป็น Brow Powder เบอร์ศูนย์สองนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นลิปสติกนะคะซึ่งลิปตัวนี้มุกกี้กลับไปเมืองไทยเราใช้ตลอดเลยเพราะมันสีหวานแล้วมันก็ดูแบบ น่ารักนะคะมุ้งมิ้งดีคือ Sephora ตัวนี้นะคะเป็นครีม lip stain นะคะสีศูนย์หกจะเป็นสีที่ทาอยู่ตอนนี้เลยเป็นสีออกชมพูหวานหวานนั่นเองนะคะเป็นสีแบบเหมาะกับทางานแต่งเหมาะกับออกไปข้างนอกได้ทุกสถานการณ์เลยนะคะก็สวยเลิศน่าสนใจมากลองไปดูนะมีหลายสีด้วยนะคะต่อไปเป็น blush on ที่ love แบบมากใช้มาสองอาทิตย์เต็มๆแล้วก็ชอบมากคือตัวนี้เลยนะคะของ MAC นั่นเองนะคะ MAC Into the Pink Extra Dimension Blush นะคะจะเป็น blush ที่เป็นสีไฮไลท์นะคะประมาณนี้นะมันจะดูวาวๆแล้วคือแบบเราไม่ต้องไปทาไฮไลท์ซ้ำเลยก็ได้นะคะเราใช้แค่ blush ตัวนี้ลงนะคะแล้วหน้ามันก็จะนวลแบบเนียนแล้วดูมีมิติมากๆนะซึ่งตอนที่มุกกี้ใช้ตัวนี้มีแต่คนถามว่าใช้อะไรมันแบบมันดูชมพูอิ่มแล้วก็แบบว่าหน้าดูแบบพักผ่อนเพียงพอก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะต่อไปเป็นลิปบาล์มนะคะลิปบาล์มตัวนี้ก็ไม่ตั้งใจซื้อนะคะตอนนั้นคือมันแบบเห็นมันแบบราคาไม่แพงก็เลยซื้อมาลองก็คือ Q Press Plus Natural Young Coconut Lip Balm นั่นเองนะคะเป็นลิปบาล์มแบบใสๆอย่างเงี้ยนะคะจุ่มขึ้นมาเป็นแบบนิ่มๆนะเนื้อนุ่มๆนะคะเป็นของ Q Press ทาแล้วก็ปากอิ่มอยู่นะเออโอเคอยู่นะไม่ได้แบบว่า คือทำให้ปากแตกอะไรก็เลิศนะคะแล้วก็ไม่ทำให้ปากแห้งคือทำให้ moisture ทั้งวันแล้วก็เวลาทาลิป matte ลงไปเนี่ยไม่แห้งจนเกินไปนะคะต่อไปนะคะเป็น sunscreen ตัวนี้ก็ใช้มาตลอดนะคะหลายๆเดือนที่ผ่านมาคือ Mizumi ยู วี Water Serum นั่นเองนะคะเป็นเนื้อเซรั่มที่แบบดีงามซึมสู่ผิวเร็วไม่เป็นคราบตอนนี้ไม่กันน้ำนะคะเหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายซึ่งมุกกี้แพ้ง่ายแบบระดับร้อยอ่ะมีร้อยคือให้ร้อยเลยนะคะก็ตัวนี้ work มากจริงๆนะคะต่อไปนะคะเป็นขนตาค่ะของ Gino McRae นะคะตัวนี้ เป็นรุ่นนี้ค่ะที่ติดอยู่ตอนเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบเลิศอะเบอร์นี้คือ จี เอ็น อาร์ สามสิบห้า นะคะเป็นแบบหน้าสั้นหลังยาวแล้วก็แบบแผ่วไปนะคะคือเป็นอะไรที่แบบเวลามุกกี้ติดตาสองชั้นเนี่ยก็คืออันนี้ก็ใช้ตลอดเป็นบอกต่อ Eyelid Tape ไซส์ L นะคะมุกกี้ก็จะติด Gino McRae คู่กันนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นของ On Baby เนี่ยมุกกี้จะไม่ต้องติดเทปเลยก็คือจะ ปังขึ้นมาเลยนะคะแต่วันไหนคือแบบกลัวรำคาญตาก็จะใช้เป็นคู่นี้ด้วยกันนั่นเองนะคะสุดท้ายแล้วนะคะก็เป็นน้ำหอมจาก Fossil นะคะเป็นรุ่นหนึ่งเก้าห้าสี่ for women นั่นเองนะจ๊ะเป็นแบบว่าเลิศอะเป็นอะไรคือมุกกี้ก็จะเอามาแบบว่า ลุกกลิ้งกลิ้งไปอย่างเงี้ยค่ะกลิ้งกลิ้งแล้วมันก็จะหอมแบบไปทั้งตัวเลยอะ คือเลิศมากเป็นกลิ่นที่ดีแล้วก็อันนี้หมดไปแล้วเห็นไหมหมดไปเยอะแล้วนะคะก็ครบแล้วนะทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบในเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะคะใครสนใจอะไรอยากดูอะไรคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอฝากช่องไว้ด้วยนะคะเป็น YouTube Facebook Fanpage Instagram Mookie Mukkarin กดติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ